จังหวัดตรังเนี่ยมีศิลปะวัฒนธรรมด้านการแสดงเยอะแยะมากมายนะครับเหมือนคำนิยมติดปากที่พูดว่ามาแต่ตรังไม่แลหนังก็โนรา ท่ารำระบำตังคปุระให้ทุกคนนึกถึงรากเหง้าของจังหวัดตรังชื่อเดิมจริงๆของเมืองตรังคือตรังคปุระหมายถึงเมืองตรังมี3ความหมายก็คือเมืองแห่งรุ่นอรุณเมืองแห่งลูกคลื่นและเมืองแห่งท้องทะเลนะครับแล้วก็ดอกสีตรังเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดตรัง
ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่เทศบาลนครตรังจะต้องส่งเสริมสนับสนุนและอนุรักษ์สิ่งดีๆเหล่าไว้ เพราะฉะนั้นการที่อาจารย์โจเข้ามาทำในเรื่องอย่างนี้ครับทุกรูปแบบที่เทศบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณ ในเรื่องของเวลา ในเรื่องของอุปกรณ์ ในเรื่องของแหล่งเรียนรู้ที่จะเติมเต็มให้เขาได้พัฒนาต่อยอด เพื่อให้เขาได้ทำหน้าที่ตรงนี้ให้สมบูรณ์แบบ จนกระทั่งว่าสิ่งที่เขาได้ทำวันนี้เป็นผลงานที่เชิงประจักษ์ให้เห็นเป็นรูปธรรม
ตอนแรกก็คือคิดเพลงบรรจุเพลงทำนองเพลงมาคิดท่ารำหลังจากนั้นก็ได้ถ่ายทอดให้กับครูแกนนำทั้ง8คนนะครับก็มาอบรมกัน3วันเพื่อที่จะทำวีดิทัศน์ที่จะลงใน YouTube ถ่ายทอดให้กับคุณครูเครือข่าย
ครูกิตติ์ธเนศหรือครูโจเองเนี่ยนะท่านได้อุทิศเวลาและเสียสละให้กับนักเรียนเยอะมากนะคัดนักเรียนตั้งแต่อนุบาลมาถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซ้อมเช้าเที่ยงเย็นซึ่งท่านก็อุทิศเวลาให้กับเด็กเหล่านั้นนะครับแล้วก็มีผลงานดีเด่น ระดับชาติหลายรางวัล
พวกเรานะคะเป็นคนที่ได้มาถ่ายทอดจากเพลงระบำตังคปูระมาจากคุณครูโจค่ะ ก็เริ่มเรียนตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ
คุณครูเขาก็จะต่อท่าให้พวกเราตั้งแต่แรกเลยค่ะ จนจบเพลงแล้วก็ซ้อมกันค่ะ
เป็นระบำที่สวยงาม ท่าไม่ได้ยากมากมายค่ะ คือทุกคนสามารถรำแล้วก็จดจำท่าได้ง่ายค่ะ
เป็นการเล่าถึงประวัติความเป็นมาของจังหวัดตรังค่ะทำให้เราได้รู้แล้วก็รักของจังหวัดตรังมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงที่ดัดแปลงมาจากหนังตะลุงมโนราแล้วก็ลองยิงที่เป็นระบำของภาคใต้ค่ะ
ช่วงโควิดอาจจะมีปัญหานะครับแต่สำหรับวิถีครูนาฏศิลป์เขาจะมีความสามารถอยู่แล้วเราได้คัดเลือกครูแกนนำโรงเรียนประจำจังหวัดประจำอำเภอเอามาตั้งแต่โรงเรียนมัธยมและก็โรงเรียนระดับประถมหลากหลายโรงเรียนเพื่อที่จะไปถ่ายทอดให้กับโรงเรียนเครือข่ายต่อไป
เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะเราได้ใช้วิธีการให้เด็กดูคลิปวิดีโอแล้วก็ลองทดลองปฏิบัติซึ่งผลปรากฏว่านักเรียนส่วนใหญ่สามารถปฏิบัติได้
นำครูแกนนำทั้งหมด 8 คนมาด้วยกันเพื่อที่จะไปถ่ายทอดให้ ระบำชุดนี้เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดตรัง และก็สู่นักเรียนโดยตรงจากคุณครูแกนนำ
เราก็จะได้รับการถ่ายทอดในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประวัติความเป็นมาที่มารูปแบบการแสดง โอกาสที่ใช้ในการแสดง การแต่งกาย
เป็นครูต้นแบบในการฝึกซ้อมท่ารำในเรื่องของระบำตรังคปุระ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์การแสดงของภาคใต้นะคะ ที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่
อนาคตที่หวังว่าโรงเรียนเครือข่ายและโรงเรียนแกนนำเนี่ยมีประสบการณ์ในการคิดสร้างสรรค์ท่ารำประจำโรงเรียนประจำจังหวัดของตนเองประจำอำเภอประจำหมู่บ้านหรือประจำตำบลที่มีเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นเพื่อให้แต่ละท้องถิ่นเนี่ยมีสำนึกรักบ้านเกิดของตนเองถ่ายทอดมาเป็นระบำซึ่งศาสตร์นาฏศิลป์สามารถถ่ายทอดให้ทุกคนเนี่ยรักหวงแหนศิลปะวัฒนธรรมไทยได้เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยนะครับเพราะว่าการรักษาวัฒนธรรมไทยก็คือการรักษาชาติครับ
ความเด่นของการแสดงชุดนี้นะคะ เป็นสโลแกนเลยค่ะ มาตรังไม่หนังก็โนรา ซึ่งเป็นการแสดงที่เป็นวัฒนธรรมของภาคใต้อยู่แล้ว ผู้เรียนก็สามารถที่จะเรียนรู้ตรงนี้ได้ด้วยท่าทางจากธรรมชาติ อีกอย่างหนึ่งเป็นการแสดงชุดประจำจังหวัด ซึ่งดิฉันคิดว่าโรงเรียนหรือโรงเรียนในเครือข่ายอื่นๆนะคะ ควรจะนำการแสดงประจำจังหวัดตรงนี้ไปเผยแพร่แล้วก็ต่อยอดให้ทั่วถึงต่อไปค่ะ
ทำอะไรก็แล้วแต่ทำด้วยใจรัก ทุ่มเทนึกถึงศิษย์เป็นที่ตั้งครูนาฏศิลป์ทุกคนรู้ว่าเหนื่อยนะครับเหนื่อยมากแต่เราทำด้วยความเต็มใจแล้วก็มีความสุขและภูมิใจทุกครั้งที่เห็นลูกศิษย์เราได้เติบโตโชคดีที่เป็นครูนาฏศิลป์ที่สอนศิลปะวัฒนธรรมไทยและก็สอนให้รู้ถึงความกตัญญูเด็กต่างๆเหล่านั้นกลับมาหาเราทุกครั้งนะครับแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของเราและก็ศิษย์ด้วยครับ